เอาละฮะก็สวัสดีทุกคนที่หลงทางมายังช่องนี้ด้วยครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำการ์ตูนน่าอ่านบน KAKAO WEBTOON KAKAO WEBTOON เนี่ยเป็นลิขสิทธิ์แท้ของเกาหลีเลยนะฮะ แล้วก็สามารถโหลดได้บนระบบปฏิบัติการ Android และเว็บไซต์ KAKAO WEBTOON ดอท คอม ซึ่งเนื้อหาในนี้จะเป็นมันฮวาของเกาหลีนะครับ มันฮวาก็เหมือนกับมังงะของญี่ปุ่นนั่นแหละครับ จุดเด่นของมันฮวาเกาหลีนั้นก็คือลายเส้นที่คมคายในสไตล์ของเกาหลีมีงานภาพสีที่สวยงามและเน้นความยาวแนวตั้ง รวมไปถึงฉากต่อสู้แบบหนักหน่วงที่มาพร้อมกับความตื่นเต้นอันเป็นเอกลักษณ์ ซึ่งเรื่องราวส่วนใหญ่เนี่ยจะมาในรูปแบบทำนองของเกม ขอบอกเอาไว้ก่อนนะ ถ้าใครยังไม่เคยลองอ่านเนี่ยต้องลองเลย เพราะว่ามันจริง เรื่องแรกที่ผมจะแนะนำก็คือ solo levelling จากปลายปากกาของชูกงรังสรรค์ผลงานภาพโดยจางซองลัก ซึ่งเป็นมันฮวาที่ดัดแปลงมาจากนิยายมีทั้งหมด สิบสี่ เล่ม และนิยายเนี่ยมีลิขสิทธิ์ไทยโดยฟีนิกซ์ พล็อตของเรื่องก็คือ จู่ๆก็มีประตู dungeon ที่เรียกว่า The Gate โผล่ขึ้นมาในโลก และภายใน gate เนี่ยจะมี monster ที่พร้อมจะทำลายโลกอยู่ตลอดเวลา จึงก่อกำเนิดมนุษย์ที่มีพลังพิเศษขึ้นมา คนเหล่านี้ถูกเรียกว่า hunter โดย hunter เนี่ยจะถูกจำแนกออกเป็นสายอาชีพเช่น นักดาบ นักเวทและ healer และจะถูกแบ่งระดับความเก่งกาจเป็นระบบ rank ไล่ตั้งแต่ rank E ไปจนถึง rank S โดยจะมีเครื่องมือวัดพลังคำนวณออกมาเป็นพลังในระดับต่างๆ ตัวเอกของเรื่องซองจินอูหมอนี่เป็น hunter ระดับปลายๆของ rank E ซึ่งเป็น hunter ที่อ่อนแอที่สุดในโลก ด้วยความที่ hunter นั้นเมื่อมีความสามารถก็จะสามารถสร้างรายได้ได้เป็นกอบเป็นกำ ตัวเอกเนี่ยจึงจำเป็นต้องใช้เงินจำนวนมากเพื่อรักษาแม่ของตนที่ป่วยอยู่ และเลี้ยงดูน้องสาวอีกคนจนกระทั่งวันหนึ่งไซต์ก่อสร้างในกรุงโซลมี raid dungeon ปรากฏขึ้น ตัวเอกของเราก็รับอาสาเข้าไปเคลียร์ raid นี้ด้วย และด้วย raid นี้เอง ที่จะพลิกผัน hunter กระสอบทรายชินจองอู ไปสู่การเป็น hunter ที่โหดที่สุดของมวลมนุษยชาติ ถ้าใครยังไม่เคยอ่านผมแนะนำให้อ่านเรื่องนี้เลย มันจนหยุดอ่านไม่ได้ เรื่องที่สอง เรื่องนี้ถือเป็นเรื่องโปรดของผมเลย นั่นก็คือ overgeared เจ้าแห่งยุทธภัณฑ์ อีกหนึ่งเรื่องราวที่ดัดแปลงมาจากนิยาย โดยเรื่องราวของ overgeared นั้นดำเนินรูปแบบการเล่าเรื่องของเกมออนไลน์เสมือนจริงที่ชื่อว่า Satisfy ที่ว่ากันว่ามีผู้เล่นจากทั่วโลกรวมกันราว สองพัน ล้านคน ตัวเอกคือชินยองวู หรือผู้เล่นซึ่งตั้งชื่อตัวละครนามว่ากริดซึ่งแปลว่าระโมบโลภมาก ความหมายของชื่อก็คือนิสัยของพระเอก ใช่แล้วล่ะ ไอหมอนี่คือไอ้งั่งของแท้ที่มาพร้อมความระโมบโลภมาก และพร้อมจะเอาเปรียบผู้อื่นทุกเวลากริดตัวเอกของเรื่องนั้นได้รับ quest พิเศษและนำไปสู่การสืบทอดคลาสในตำนานอย่าง ช่างตีเหล็กในตำนานของแพ็กมาซึ่งเป็นคลาสในตำนานคนแรกของโลกจากผู้เล่นกว่า ส องพัน ล้านคน ฝีมือการควบคุมตัวละครของพระเอกนั้นเรียกได้ว่าเข้าขั้นห่วยบัดซบ แต่นั่นไม่ใช่ปัญหาเพราะว่าหมอนี่คือคลาสช่างตีเหล็กในตำนานอันดับหนึ่งของโลก ใช่แล้วหมอนี่สร้างยุทธภัณฑ์ใส่เองทั้งตัว และมี option สุดโกงเหนือกว่าทุกคนบนโลก กลบฝีมือการควบคุมตัวละครได้อย่างหมดจด จนเป็นที่มาของวลีที่ว่าพลังแห่งไอเทม ถ้าภาษาเกมเมอร์บ้านเราก็เทพทูเรื่องราวนั้นดำเนินไปอย่างเข้มข้นและดุเดือด การรวบรวมพวกพ้องของกริดเพื่อต่อกรกับหายนะของโลกซาติฟายกำลังอุบัติขึ้น และนี่ก็คือเรื่องราวของผู้เล่นที่จะกลายเป็นอันดับหนึ่งของโลกในเวลาต่อมา ผมขอแนะนำเลยว่าเรื่องนี้สนุกมาก ผมอ่านทั้งมันฮวาและนิยาย เรื่องที่สามที่ขอแนะนำ Survival of Blade King การเอาชีวิตรอดของราชาดาบในต่างโลก ตัวละครเอกนามว่ารายูฮันบิน ไอ้หมอนี่คืออดีตทหารเกณฑ์ที่เพิ่งปลดประจำการมาสามเดือน ในขณะที่รายูฮันบินกำลังนั่งเอ้อละเหอลอยชาย จู่ๆก็ถูกคอมพิวเตอร์ดูดเข้าไป รู้ตัวอีกทีก็อยู่ในต่างโลกซะแล้ว โลกที่มีกลไกของการเก็บเลเวลคล้ายกับเกมออนไลน์ ซึ่งเป็นโลกเสมือนจริงที่เรียกว่าเซลฮาลัตนา มีระบบเลือกอาชีพ มีระบบ skill มี monster ให้ล่า เป้าหมายของที่นี่คือการเอาชีวิตรอดและเติบโตในโลกแห่งนี้ ฮันบินมาพร้อมกับ guideline ที่เป็นเหมือนคู่มือในการฝึกเล่นเกม แต่เคราะห์ซ้ำกรรมซัด guideline ของฮันบินนั้นเกิดเป็น guideline ที่ผิดพลาด bug นั่นแหละ monster ที่ฮันบินต้องเจอคือสุนัขปีศาจความแข็งแกร่งของ monster นั้นจะถูกยกระดับตามความแข็งแกร่งของตัวผู้เล่นที่ทำการล่ามัน เมื่อผู้เล่นเก็บเลเวลถึงเลเวลห้าก็จะถูก warp ส่งไปที่อื่นได้ แต่กับฮันบินนั้นไม่ใช่ guideline ของหมอนี่มันคือข้อผิดพลาด เมื่อเก็บไปถึงเลเวลสี่และกำลังจะอัพเลเวลห้า guideline ได้แจ้งเตือนขึ้นมาอีกครั้งว่ารายูฮันบินได้กลับไปเป็นเลเวลหนึ่งอีกครั้งหนึ่ง แต่ค่าสถานะที่เคยอัพไปก่อนหน้านั้นยังคงอยู่ เรียกง่ายๆก็คือการจุติตั้งแต่เลเวลห้านั่นแหละ และนรกแห่งการเก็บเลเวลได้เริ่มขึ้น จนกระทั่งผ่านไป ยี่สิบสอง ปี ผู้ควบคุมระบบได้เห็นข้อผิดพลาดในส่วนนี้ และจับรายูฮันบิน warp ไปยังสถานที่ใหม่ และเรื่องราวของราชาดาบจากต่างโลกก็ถืออุบัติขึ้น ผมขอบอกเลยว่าเรื่องนี้มันมาก เรื่องที่สี่ที่ผมขอแนะนำ Tomb Raider King จอมโจรปล้นสุสาน เป็นเรื่องราวของซอจูฮอนที่ได้เสียชีวิตลงในวัย สามสิบแปด ปี ขณะสำรวจสุสานอยู่เพื่อตามหาวัตถุโบราณ ซึ่งวัตถุโบราณนั้นเป็นสิ่งที่มาพร้อมด้วยพลังอำนาจ วัตถุโบราณต่างๆนั้นมาจากเทพนิยาย เรื่องเล่าวีรบุรุษ ตำนาน นิทาน นวนิยาย เป็นเหตุให้บุคคลที่มีอำนาจอยู่ในมือนั้นต่างไขว่คว้าเพื่อที่จะได้มาครอบครอง เรื่องราวของซอจูฮนนั้นเขาคือนักรอบขุดสุสาน และหมอนี่ได้เข้ากลุ่มขุดค้นของประธานควอนเทจุน จนมาถึงงานสุดท้ายในชีวิต งานนี้คือกับดักของประธานควอน ที่ต้องการกำจัดกลุ่มของเขาทิ้งจนท้ายที่สุดพวกเขาทั้งหมดก็ตายทว่าซอจูฮอนนั้นไม่ใช่คณะงูยักษ์ซึ่งเป็นวัตถุโบราณกำลังจะโจมตีซอจูฮอนนกปริศนาพร้อมแสงจ้าปรากฏขึ้นและกล่าวว่าไหนลองครอบครองบัลลังก์ของราชันที่แท้จริงให้ข้าดูซิจากนั้นภาพก็ตัดได้สติอีกครั้งหนึ่งซอจูฮอนพบว่าตัวเองถูกย้อนกลับมาในอดีตเมื่อ สิบห้า ปีที่แล้วและเส้นทางสู่ราชันและการล้างแค้นของซอจูฮอนก็เริ่มต้นขึ้นเรื่องนี้ก็จัดเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่อ่านแล้วสนุกมากแถมยังสอดแทรกตำนานต่างๆเอาไว้อีกด้วยนะเอาละนี่ก็เป็นมันฮวาทั้งหมดสี่เรื่องที่ผมแนะนำให้อ่านใน KAKAO WEBTOON แล้วก็มีปฏิมากรนักล่าแห่งแสงจันทร์อีกเรื่องหนึ่งนะที่แนะนำให้อ่านแต่ว่าซีซั่นหนึ่งเนี่ยภาพไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่ต้องซีซั่นสองถึงจะเปลี่ยนลายเส้นของภาพเอาล่ะเพื่อนๆชอบเรื่องไหนกันบ้างครับอย่าลืมคอมเมนต์บอกผมด้วยนะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ